สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ basketball เอ็น บี เอ ครับซึ่งวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับชุดลุยโอลิมปิกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นี่ได้มีการประกาศนะครับรายชื่อผู้เล่น สิบเอ็ด คนนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็มีซูเปอร์สตาร์หลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์ steph curry แอนโทนีเดวิสโจเอมบีนะครับเดวินบุ๊กเกอร์เจสันเททัมนะครับแล้วก็มีการเว้นว่างไว้หนึ่งที่นะครับแล้วก็จะมีการประกาศเพิ่มเติมแล้วก็ได้มีการประกาศเพิ่มเติมแล้วครับว่าคนสุดท้ายที่เข้าสู่ทีมก็คือคาวายเลนาร์ดนะครับมันจึงทำให้หลายคนที่นะครับคิดว่าไครีเออร์วิงจะติดแต่สุดท้ายไครีก็ไม่ติดสื่อได้มีการไปสัมภาษณ์ไครีเออร์วิงครับบอกว่าเขารู้สึกยังไงนะครับที่ไม่ได้ติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดโอลิมปิกที่กรุงปารีสครับไครีก็บอกชัดเจนครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เสียใจเลยนะครับเขาก็คิดในแง่บวกนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับทีมชุดนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าการคัดเลือกทีมชุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่ามีกรรมการหลากหลายคนที่ต้องลงความเห็นกันนะครับไครีเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็คงไม่ได้เหมาะแหละแต่ถามว่ารู้สึกยังไงคือไม่ได้เสียใจนะครับแล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยที่ได้เข้าสู่ทีมชุดนี้นะครับเพราะไครีบอกชัดเจนครับบอกว่าคนที่อยู่ในทีมชุดนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของเขานะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของเขาเขาก็อยากอวยพรให้ทุกคนนะครับถือว่าโชคดีนะครับในการแข่งครั้งนี้แล้วคือเขาบอกว่าอเมริกาชุดนี้แข็งแกร่งมากนะครับแต่เขาก็บอกว่าก็ถ้าหากเป็นไปได้นะครับใจจริงคือเขาอยากจะติดแหละแต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายแล้วคือเขาก็บอกว่าอยากที่จะมุ่งมั่นนะครับกับการที่จะพาทีมดัลลัสมาฟริกเนี่ยคว้าแชมป์ให้ได้เลยค่ะเพราะว่านั่นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวของไครีเออร์วิงเนี่ยแน่นอนว่าแม้ว่าจะไม่ติดก็ตามนะครับแต่เจ้าตัวนี่ก็เล่นกับทีมชาติมาค่อนข้างหลายครั้งแล้วครับแล้วก็สถิติต่างๆนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับในนามทีมชาตินะครับก็ต้องรอดูแล้วครับทีมชาติโอลิมปิกชุดนี้ว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆโหดและดุดันมากๆเลยนะครับกับอีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือเป็นข่าวทางด้านวิกเตอร์เวมบันยาม่านะครับซึ่งเวมบันยาม่านะครับเอ่อก็ได้บอกชัดเจนครับบอกว่าใน เอ็น บี เอ เนี่ยมันมีสิ่งหลายสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยั่วยุนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของงานปาร์ตี้นะครับการสังสรรค์แอลกอฮอล์นะครับหรือในเรื่องของสื่อต่างๆที่นอกๆตัวแต่เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะตัวของเวมบี้บอกว่าเขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีแต่เสียกับเสียนะครับเพราะว่าเขามาเพื่อเล่น basketball นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่ค่อนข้างดีเลยครับนอกจากนั้นครับมันมีอีกหนึ่งข่าวนะครับว่าสเปอร์เนี่ยนะครับอาจจะมีการไปดึงตัว steph curry มานะครับหลังจากที่เคอรี่จะหมดสัญญาในอีกสองปีข้างหน้านะครับอาจจะดึงมาสู่สเปอร์นะครับแล้วก็เล่นร่วมกับวิกเตอร์เวมบันยาม่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูครับอีกยาวเลยครับอีกตั้งประมาณสองปีเลยครับเพราะว่าไอ้ข่าวลือนี้ออกมาเพราะว่าสเปอร์เนี่ยสนใจมากนะครับรอดูเขาว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen, thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.